เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Sea Piece นะครับและในคลิปนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับอัปเดตเจ็ดนั่นเองและจะมาแจกโค้ดใหม่ในอัปเดตนี้ด้วยนะครับมาดูซิว่าอัปเดตเจ็ด map นี้เนี่ยจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะฮะเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว ฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมดสงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate ห้า เติมโคตรเร็วด้วยโหโคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับอ่ะก่อนที่จะสรุปอัปเดต
โห โคตรดี
map นี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดก่อนเลยโค้ดใหม่นะครับใส่ตรงนี้นี่เลยครับพิมพ์ไปว่าอัปเดตเจ็ดนะครับ Enter ไปเลยครับปึ๊บ เราจะได้นะฮะมาประมาณนี้นะครับ reset stat ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห reset ทำไมวะเนี่ยอัพใหม่อีกแล้วครับคุณผู้ชมขออัพ stat แป๊บนึงนะและสำหรับอัปเดตเจ็ดนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับผล Shiny Magma นะครับเป็นผลแมกมาแบบเก่งมากขึ้นประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีพลังของซาโบด้วยนะครับริวโซเคนนั่นเองนะครับว้าวและยังมีอาวุธของคาตาคุริด้วยนะครับเป็น trident หรือว่าหอกของคาตาคุรินั่นแหละผมคิดว่าน่าจะต้องฆ่าบอสคาตาคุรินะครับอันนี้นะแล้วก็จะมี rework ผลด้วยนะครับสองผลนะมีผลแมกมาแล้วก็ผลแสงนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปสุ่มผลดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะได้ผลแสงหรือผลแมกมามารีวิวหรือเปล่านะฮะนะครับอ่ะสุ่มเลยครับทีละ สองแสนห้าหมื่น ได้สุเกะครับคุณผู้ชมสุเกะ spin chop chop โอ้โหบากี้รัวโอ้โหเกลือรัวเกลือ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 เกินปุยมุ้ยขอผลแสงหน่อยครับแสงโอเคผมได้ผลแสงมาคุณผู้ชมมามาดูกันดีกว่านะครับว่าผลแสงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับในตอนนี้นะขอเริ่มจาก skill แรกเลยดีกว่านะครับ skill แรก Pika Kick นะครับนี่ลูกเตะแสงนะครับปึ๊บ โอเคเตะไม่โดนคุณผู้ชม สมกับเป็นคิซารุตัวจริงจริงๆเลยครับนี่ครับอ่า Pika Kick นะครับเฮ้ย damage เยอะนะแล้วก็เหมือนจะมีเผาไหม้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดูดิ มีเผาไหม้ด้วยนะเตะแล้วมีเผานะฮะลูกเตะมีเผาด้วยหรอโคตรเกรียนคุณผู้ชมและ skill ต่อไปครับ Pika Beam นะฮะ skill นี้เนี่ยเขาบอกว่ามันปรับให้เล็งอัตโนมัตินะครับมาดูซิว่าจะเล็งให้ปะเฮ้ยเล็งให้คุณผู้ชมเอ้ยหรือว่าเราเอาเมาส์ไปโดนเองวะอ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบ Pika Beam ครับ ปึ๊บโอเคเราต้องเล็งเองเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แต่ว่าน่าจะเล็งง่ายกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจนะ skill ต่อไปครับ Pika Barrage นะครับ skill นี้ครับ ปึ๊บอ่า ยิงรัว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 เออโอ้โห ของดีผลแสงเลยหุ้ยยิงนานมาก หุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผู้ชม Wait what ยิงโคตรนานเลยคุณผู้ชมครับ skill ต่อไปครับฝนแสงครับเหมือน skill จะไม่ออกนะครับ skill นี้เพราะว่าต้องใช้ หนึ่งพัน stamina นะครับซึ่งผมมี stamina ไม่พอนะครับดังนั้นช่างมันครับมาลองมาสุ่มผลกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับจะได้หรือเปล่านะมากูนะครับ
A few moments later.
สุ่มไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเกลือจะจัดโอ้โห โอ้โหเกลือเกินปุยมุ้ยโอเคผมได้ผลแมกมามาแล้วคุณผู้ชมครับผลมากูนะฮะในที่สุดครับคุณผู้ชมเริ่มจาก skill แรกเลยดีกว่านะครับ skill หมัดแมกมานะครับ skill นี้ปึ๊บ โอเคต่อยปกติทั่วไปนะครับผมต่อยไม่โดนเนาะช่างมาแล้วกันนะครับอีกรอบนึง นี่ครับโอ้ว้าวมีเผาไหม้นะครับเผาแรงด้วยนะ skill ที่สองนะครับ skill นี้ครับ ปึ๊บอ่าเป็นพื้นแมกมานั่นเองนะครับตามนั้นนะแล้วก็ skill ที่สามนะครับ skill นี้ครับ อ่า skill โดนัทนั่นแหละคุณผู้ชมครับ <laughs> มันคือ skill โดนัทนะฮะจริงๆเห็นไหมเนี่ยฟรึบลาก่อน เอส นายกลายเป็นโดนัทแล้วครับ skill ต่อไปครับมากุ rain นะฮะน่าจะเป็นฝนแมกมานะครับคิดว่าใช่นะนี่ครับ อ่าโอ้เฟี้ยวนะถือว่าเฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวมากคุณผู้ชม skill นี้โหสว่างมาก โอเค skill นานด้วยนะถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี skill สุดท้ายครับมากุ volcano นะครับน่าจะเป็นภูเขาไฟแมกมานะครับนี่ครับอ่าประมาณนี้คุณผู้ชมเท่ปะใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะครับบอลหายหมดเลยคุณผู้ชมว่าแต่แมกมาเดินบนน้ำได้ปะโอเคเดินบนน้ำได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอืมก็ถือว่าแจ่มนะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ